สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูช่องนี้ค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ หลายๆบ้านก็จะปลูกผักทานกันเอง ที่บ้านป้าอิ๋วก็เช่นเดียวกันค่ะ Zucchini จากสวนสดๆแบบนี้ ปรุงอะไรก็อร่อยนะคะ ทำอย่างอื่นมาเยอะแล้ว วันนี้ขอทำซุปทานบ้างค่ะ ถึงแม้จะไม่ใช่หน้าหนาวนะคะ แต่ซุปแบบนี้ก็ทานอุ่นสบายท้องดีค่ะ สำหรับวันที่เราไม่ต้องการทานอาหารหนักๆนะคะ ซุปซุกินี่วันนี้นะคะ ใส่ครีมลงไปด้วย ทำให้ซุปของเราเข้มข้นหวานมันอร่อยเหมาะสำหรับเด็กๆจริงๆค่ะ หรือแม้จะไม่ได้เป็นเด็กนะคะ ผู้ใหญ่อย่างเราก็ชอบค่ะ Zucchini ของเรานะคะ แค่หัวเดียวก็ทำซุปได้หนึ่งหม้อแล้วค่ะ ใส่มันฝรั่งหนึ่งหัวนะคะ เพื่อทำให้ซุปเข้มข้นค่ะ หอมใหญ่จะทำให้น้ำซุปหวานนะคะ ใส่แค่ครึ่งหัวก็พอค่ะ กระเทียมจีนค่ะ หนึ่งกลีบ บุบกระเทียมก่อนนะคะ หรือใครจะไม่บุบแค่ฝานๆใส่ลงไปก็ได้ค่ะ เพราะประเดี๋ยวเราก็จะปั่นข้าวเนียนอยู่แล้วค่ะ หอมใหญ่นะคะ หั่นเต๋าเล็กค่ะ หรือใครจะหั่นแบบไหนตามถนัดเลยนะคะ มันฝรั่งค่ะ เราจะหั่นจะสับแบบไหนก็ได้นะคะ แต่วันนี้ป้าอิ๋วขอขูดก่อนแล้วค่อยสับทีหลังค่ะ ปกติในบรรดาผักที่เราจะใช้วันนี้นะคะ มันฝรั่งเขาจะใช้เวลานานที่สุดในการทำให้สุกนะคะ แต่เมื่อเราทำให้เขาเล็กลง เวลาที่เราจะใช้ในการปรุงของเขาก็จะเท่าๆกับ Zucchini ค่ะ หรือใครจะมีมันฝรั่งต้มอยู่แล้วก็ใช้ได้นะคะ แค่เอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลงแค่นั้นเองค่ะ ก็ใช้ได้แล้ว Zucchini ก็เช่นเดียวกันนะคะ ใครจะถนัดหั่นแบบไหนตามใจชอบเลยค่ะ แค่ทำให้เขาเล็กลงเพื่อที่ตอนที่เราปรุงเขา ตอนที่เราเอาเข้าไปต้มจะได้ใช้เวลาในการต้มน้อยลงค่ะ ก็ถือเป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าในการใช้ต้มด้วยนะคะ เครื่องปรุงมีแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันนะคะ กระทะตั้งไฟร้อนนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ เราจะผัดให้หอมใหญ่สุกใสก่อนนะคะ แล้วใส่มันฝรั่งลงไปค่ะ ตามด้วยซุกินี่ค่ะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ ใส่น้ำร้อนหรือว่าน้ำซุปผักก็ได้นะคะ ถ้าเราใส่น้ำร้อนรสชาติจะเป็นธรรมชาติมากกว่าใส่น้ำซุปค่ะ หรือถ้าใครชอบผงซุปไก่อะไรที่เรามีนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราจะปิดฝาเคี่ยวเข้าประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วก็เราจะนำเข้าไปปั่นค่ะ ถ้าน้ำแห้งเกินไปในซุปของเรานะคะ เราเติมน้ำได้นะคะ ตอนปั่นค่ะ เวลาในการปั่นบอกไม่ได้นะคะว่านานเท่าไหร่ เราจะปั่นจนกว่าเขาจะเนียนค่ะ ได้ซุปที่ปั่นแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เทกลับลงในกระทะเดิมเลยค่ะ เราจะเพิ่มน้ำซุปอีกเล็กน้อยค่ะ น้ำซุปใส่โถที่เราปั่นเมื่อกี้นะคะ เพื่อเป็นการล้างโถไปด้วยค่ะ กลับมาตั้งไฟคราวนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไฟอ่อนๆให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างนี้เราจะเติมครีมประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ ลืมกดวิดีโอช่วงนี้นะคะ ซุปครีมของเราที่ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือป่นแล้วก็พริกไทยป่นค่ะ สังเกตดูถ้าซุปเราข้นมากเกินไปก็เติมน้ำร้อนได้นะคะ ชิมรสให้ถูกใจแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ จริงๆซุปครีมแบบนี้นะคะ ถ้าเราทำทานหน้าหนาวก็จะอิ่มอุ่นมากค่ะ ซุกินี่หน้าร้อน รสชาติจะดีกว่ากันเยอะเลยค่ะ ตกแต่งเล็กน้อยนะคะ ด้วยผักพาสลีย์ แล้วก็อาจจะโรยพริกไทยป่นเล็กน้อยค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆบ้านป้าอิ๋วนะคะ สวัสดีค่ะ